มาต่อกันที่นักแสดงหนุ่มสุดฮอตกลัฟ คณาวุฒินะคะ ที่ได้ออกมาเปิดใจค่ะ บอกว่าแฮปปี้สุดๆ หลังได้ไปทัวร์งานแฟนมีตติ้งที่ต่างประเทศ แถมปลายปีนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวแล้วด้วยค่ะ เรียกว่าฮอตสุดๆ เลยนะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มหล่อกลัฟ คณาวุฒิที่ล่าสุดก็เพิ่งจะบินไปทัวร์จัดงานแฟนมีตติ้งต่างประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นเวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์ด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวก็บอกเลยค่ะว่าแฮปปี้สุดๆ แต่น่าเสียดายที่ต้องเลื่อนจัดแฟนมีตติ้งที่เกาหลีใต้ออกไปก่อน เพราะว่าติดเรื่องสถานที่ค่ะทั้งนี้หนุ่มกลัฟก็ยังบอกอีกว่าปลายปีนี้เตรียมจัดคอนเสิร์ตเดี่ยว ตอนนี้ก็เลยต้องรีบเคลียร์งานนะคะ เพราะว่าต้องเตรียมโชว์ค่ะ ตัวเองเนี่ยตั้งใจทำการบ้านอย่างหนักเลย เพื่อโชว์พิเศษในครั้งนี้
เอาจริงๆในประเทศที่ผ่านมาเนี่ยสามประเทศที่เราไปเนี่ยมันจะเป็น feel แบบ fan meeting มากกว่าครับผมแต่ว่างานที่ไทยเนี่ยเราจะจัดทำเป็นแบบคอนเสิร์ตเลย ซึ่งมันจะต้องมีความเต็มรูปแบบ แล้วก็มีความพิเศษอะไรจัดเต็มมากกว่าอยู่แล้วครับก็รอตั้งแต่คอนเสิร์ตรอบที่แล้วที่ธันเดอร์โดมเหมือนกันครับผมตอนนั้นก็ได้เจอพี่ๆแฟนคลับเป็นครั้งสุดท้ายในงานคอนเสิร์ตครับก็อยากจะมีโอกาสได้เจอพี่ๆแฟนคลับทุกคนในงานคอนเสิร์ตอีกนะครับตั้งแต่วันแรกที่เราannounce ไปครับผมก็คือพี่ๆแฟนคลับให้การตอบรับดีมากทุกๆคนก็คือแบบรีบแย่งกันกดบัตรก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับผมที่ support กัน